สวัสดีแม่ออกបងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាចា។ ថ្ងៃនេះក៏ថ្ងៃជាវេលាល្អ ថ្ងៃជាវេលាវើ បានមកឃើញគ្នាទៀតเหมือนเดิมนะคะ ចា មកឃើញគ្នាទៀតហើយเด้อจ้า កុំឲ្យទំភ្លេចเด้อจ้า ก็วันนี้ขวัญก็มีผ้าไหมสวยๆ นะคะ มาแนะนำคุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ จ้า មើលចប់เด้อจ้า จ้า วันนี้ก็มาเจอกันเหมือนปกตินะคะ คุณลูกค้า ขวัญมีผ้าไหมสวยๆ นะคะ มาแนะนำคุณลูกค้าให้ได้ชมนะคะ เผื่อถูกใจนะคะ ก็ได้จับจองซื้อขวัญอุดหนุนขวัญนะคะ คุณลูกค้าจ๋า จ้า วันนี้ก็ขวัญมาในชุดเดรสนะคะ คุณลูกค้า เป็นผ้าอัลลุยนะคะ เครือสมอนะคะ คุณลูกค้า ก็ตัดชุดเดรสในประมาณนี้นะคะ จ้า มาชมเป็นผืนแรกนะคะ จ้า ขวัญให้ชมเป็นผืนที่ 1 นะคะ คุณลูกค้า ผืนที่ 1 นะคะ ขวัญแนะนำเป็นลายบันไดสวรรค์นะคะ บันไดสวรรค์ล้อมนาคีนะคะ คุณลูกค้า เชิงล่างเชิงบนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขวัญจะเอาป้ายขึ้นข้างบนนะ <laughs> นี่ค่ะ เชิงล่างเชิงบนนะคะ ออกโทนเป็นโทนสีม่วงนะคะ คุณลูกค้า มีเป็นโทนม่วงนะคะ มีเขียวนะคะ มีเขียวสลับด้วยนะคะ นี่นะคะ ขนาดผ้า 1 คูณ 2 นะจ๊ะ เป็นงานไหมแท้ทอมือนะคะ คุณลูกค้า ขวัญเทียบให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ได้พิจารณาดูนะคะ คุณลูกค้า เป็นลายที่สวยนะคะ เป็นลายประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้า นาคี เป็นนาคีอยู่ตรงกลางนะคะ ผืนนี้ขวัญอาบน้ำยาแล้วนะคะ คุณลูกค้า เป็นผืนที่ 1 นะคะ คุณลูกค้า ขวัญให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเป็นออกโทนสีม่วงนะคะ แดงม่วงแล้ว มีสีเขียวด้วยนะคะ จ้า มาชมผืนที่สองนะคะ คุณลูกค้าขวัญแนะนำเป็นผืนที่สอง ผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะคะ สนใจก็สอบถามนะคะมาได้จ้า จ้าผืนที่สองนะคะ คุณลูกค้าขวัญแนะนำเป็นร้อยดาวนะคะ คุณลูกค้าที่ชอบ โทนประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋า ขวัญแนะนำในราคาเบาๆนะคะ 1,850 บาทนะคะ คุณลูกค้า เป็นลายที่เด่นชัดนะคะร้อยดาวที่สวยนะคะ คุณลูกค้า เป็นผืนที่สองนะคะ ผ้าเนื้อสวยนะคะ คุณลูกค้าผ้าเนื้อสวยงามมาก เอา <laughs> ไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยจ้า ขวัญให้ชมนะคะ ชมนะคะ สวยนะคะ ผ้าเนื้อสวยเนื้อแน่นเลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นลายร้อยดาวนะคะ เนื้อผ้านะคะ เป็นงานที่มัดลายยากนะคะ คุณลูกค้าเป็นร้อยดาวที่มัดลายยากนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจลายนี้นะคะ ก็สอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะคะ ขวัญรออยู่นะคะ จ้าแนะนำมาถึงผืนที่สองนะคะ คุณลูกค้า ผืนนี้ขวัญแนะนำในราคา 1,850 บาทนะคะ ผ้าสวยๆนะคะ ขวัญแนะนำในวันนี้ เป็นงานที่เนื้อสวยเนื้อละเอียดนะคะ เอา พับไม่ได้สวย จ้ามาชมผืนที่3นะคะ คุณลูกค้า ผืนที่3ขวัญแนะนำเป็นลายเต่างับนะคะ เป็นลายมงคลนะคะ คุณลูกค้า เป็นเต่ามงคลนะคะ ผืนนี้ก็เนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นสวยงามมากเลยจ้ะ เป็นโทนออกมี ออกสีแดงนะคะ คุณลูกค้าแดงเขียวนะคะ พื้นจะออกเป็นโทนสีเม็ดมะขามนะคะ ขวัญให้ชมใกล้ๆอุ้ย <laughs> ขวัญให้ชมใกล้ๆนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ นี่คือสีจริงๆนะคะ คุณลูกค้า เป็นลายเต่างับนะคะ คุณลูกค้าขวัญนำเสนอในวันนี้หยิบยกมาให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ ในราคา 1,850 บาทนะคะ คุณลูกค้า เป็นงานที่เนื้อสวยนะคะ สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะขวัญแนะนำไป ผ่านไปแล้วนะคะ3ผืนนะคะ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ช่วยอุดหนุนขวัญนะคะ ทุกผืนนะคะเป็นงานของกลุ่มทอนะคะ คุณลูกค้าเป็นงานของชุมชนนะคะ สนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะคะ ทุกผืนที่ขวัญแนะนำไป สวยงามมากมายเลยค่ะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ 4 นะคะ คุณลูกค้า ผืนที่ 4 ขวัญแนะนำเป็น ลายนางงามนะคะ นางงามนี่สวยโดดเด่นมากเลย นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ ผ้านี้ขวัญอาบน้ำยาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าดูนะคะ ขวัญให้ชมใกล้ๆนะคะ สวย เป็นงานที่เนื้อนะคะ ดูเนื้อผ้านะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ คุณลูกค้านี่ดูเนื้อผ้าค่ะ เป็นงานสามตะกอนะคะ ด้าน มันมีด้านชัดกับด้านไม่ชัดนะคะ คุณลูกค้านี่ขวัญให้ชมนะคะ ด้านทางนี้ด้านชัด แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบที่มันชัดมาก ก็จะนุ่งแบบโทนสีซอฟต์ๆฝั่งนี้ก็ได้นะคะนี่ขวัญให้ดู มันเป็นสองด้านนะคะ คุณลูกค้า อันนี้คืองานสามตะกอนะคะ บางท่านคุณลูกค้าบางท่านนะคะ ไม่เข้าใจว่าสามตะกอมันเป็นแบบไหนนะคะสามตะกอคือมันเป็นแบบว่าด้านชัด มันมีด้านชัดกับด้านไม่ชัดนะคะขวัญให้ชมนะคะ นี่คือด้านข้างนอกนะคะ ด้านนอกนะคะ ที่เวลาโทมันจะออกด้านนี้ก่อน ถ้าด้านข้างในมันจะอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ นี่ชัดเลยนะคะ สวยสวยงามเลยจ้ะ จ้ามาชมผืนที่5ต่อเลยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้ขวัญมาแนะนำก็ รวดเร็วนะคะ คุณลูกค้า มีก็อยู่ที่ประมาณ 13 14 ผืน 13 ผืนนะคะ ชมคลิปขวัญให้จบนะคะ เพราะว่าวันนี้แนะนำมีแต่งานสวยๆนะคะ คุณลูกค้า จ้ามาชมเป็นผืนที่5นะคะ ผืนที่5วันนี้ขวัญก็แนะนำเป็นงาน สามตะกอเหมือนเดิมนะคะสามตะกอผืนนี้ก็จะเป็นลายนางงามเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าผืนที่4ที่ขวัญแนะนำไปเป็นงานลายนางงามที่ไม่มีเชิงล่างเชิงบนนะคะ แต่ผืนนี้มีเชิงล่างเชิงบน นางงามนะคะ แต่ เนื้อมันจะ ชิ้นงานนะคะ การมัดลายก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ชื่อลายนางงามเหมือนกันนะคะ นี่นะคะขวัญให้ชมเป็นงานเชิงล่างเชิงบนนะคะ คุณลูกค้า ผ้าเนื้อสวยเนื้อแน่นนะคะ นี่นะคะขวัญให้ชมนะคะ สนใจก็สอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะจ๊ะ ยังไม่ได้เทียบกับตัวให้ชมนะคะ คุณลูกค้า เป็นงานประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้า จ้า ทุกผืนนะคะ สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูก จ้ะมาชมเป็นผืนที่6นะคะ เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผ้ามันลื่นนะคะคุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะแม่แม่จ๋า อย่าเพิ่งลืมขวัญนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะชมขวัญไปเรื่อยๆนะคะเผื่อถูกใจก็สั่ง ขวัญมาได้นะจ๊ะ จ้ามาชมเป็นผืนที่6นะคะคุณลูกค้าผืนที่6ขวัญแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ เป็น ขาวๆนี่นะคะจะเป็นโกนแกะนะคะโกนแกะนี่ก็คือลูกกานะคะเป็นลายลูกกาขาวนะคะ วิ่งรอบนะคะวิ่งรอบโคมเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นลายที่ค่อนข้างที่จะมัดลายยากนะจ๊ะ <laughs> เป็นผืนที่6นะคะ สวยงามมากเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ ผืนนี้นะคะคุณลูกค้าผ้าเนื้อสวยเนื้อแน่นนะคะทุกผืนเลยที่ขวัญแนะนำไป แนะนำในราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้า 1,850 บาททั้งคลิปนี้ราคาเท่ากันนะคะ 1,850 บาทนะจ๊ะ จ้ามาชมผืนที่7นะคะผืนที่7จ้ามาชมผืนที่7นะคะผืนที่7ขวัญแนะนำเป็นลายนางงามนะคะ ไม่ใช่ แนะนำเป็นลายนางฟ้าค่ะ วันนี้มาแต่นางงามนางฟ้านะคะ นี่นะคะคุณลูกค้า เป็นลายนางฟ้านะคะสวยมากเลยอ่ะ สวยจริงๆ เป็นลายขั้นๆนะคะ สวยมากเลยจ้า ผ้าเนื้อสวยนะคะคุณลูกค้า ผืนนี้ขวัญอาบน้ำยามาแล้วนะคะคุณลูกค้า ให้ชมนะคะ ให้ชมว่าลายคือลาย เด่นชัดมากนะคะคุณลูกค้า เป็นการทอที่ เนียบมากนะคะ เป๊ะๆเลยนะคะคุณลูกค้า วันนี้ก็จะ นำเสนอแต่งานสวยๆนะคะคุณลูกค้า ราคาอยู่ที่ 1,850 บาทนะคะ ขวัญ นำเสนอในราคาเบาๆนะคะ สนใจก็โทรหาขวัญได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะคะ ID Line ก็ 0898475361 กันนะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ 8 นะคะ คุณลูกค้าผืนที่ 8 นะคะ เป็นงานร้อยดาวนะคะ คุณลูกค้าร้อยดาวนี่การมัดลายค่อนข้างที่จะยากนะคะ คุณลูกค้าการย้อมการมัดกว่าจะจับได้เป็นทีละเม็ดทีละเส้นนะคะ คุณลูกค้าค่อนข้างที่จะ ยากนะคะขวัญให้ชมนะคะนี่ เชิงล่างเชิงบนนะคะ คุณลูกค้า สวยงามมากมายเลยจ้าบรรยายแบบบรรยายไม่ถูกเลย สอบถามขวัญมาได้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ เป็นงานของกลุ่มทอนะคะ คุณลูกค้า ขวัญแนะนำทุกผืนนี่เป็นงานของชุมชนนะคะ เป็นงานของกลุ่มทอนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนใจบ้างไหมเอ่ย ถ้าสนใจก็โทรหาขวัญได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะคะ จ้าขวัญแนะนำมาถึงผืนที่ 8 แล้วนะคะ ต่อไปก็แนะนำผืนที่ 9 นะคะคุณลูกค้า ผืนนี้เป็นผืนที่ 8 นะคะ จ้ามาชมผืนที่9นะคะคุณลูกค้า ออกโทนสีม่วงนะคะสวยเลย นี่เลยนะคะคุณลูกค้า ผ้าเนื้อสวยเนื้อแน่นจริงๆนะคะ วันนี้ก็แนะนำประมาณไม่เยอะนะคะคุณลูกค้าขวัญแนะนำ ในราคาปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ 1,850 บาทนะคะ ขวัญอาบน้ำยาให้แล้วนะจ๊ะคุณลูกค้า ผืนนี้จะเป็นลายคล้ายๆลายปากกาตรอปนะคะคุณลูกค้า ออกไปโทนสีม่วงนะจ๊ะ สีม่วงสวยงามนะคะคุณลูกค้าโดดเด่นมากนี่ เชิงล่างเชิงบนนะคะ จ้ามาชมต่อเลยนะคะผืนที่10นะคะ จ้าผืนที่10นะคะ ผืนนี้ขวัญแนะนำเป็นร้อยดาววันนี้มาแบบมากับดาวนะคะคุณลูกค้าดาวเยอะมากดาวประมาณ 3-4 ผืน ประมาณน่าจะ 3-4 ผืนนะคะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะคะผืนนี้จะนะคะจะออกเป็นโทนสีเขียวนะคะคุณลูกค้าเป็นร้อยดาวโทนสีนี้นะคะ อาบน้ำยาให้แล้วนะคะคุณลูกค้า สวยงามมากเลยจ้า ทุกผืนนะคะที่ขวัญได้นำไป สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูก สนใจสอบถามมานะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญรอรับสายอยู่นะ จ้ามาชมเป็นผืนที่11นะคะคุณลูกค้า จ้ามาชมเป็นผืนที่11นะคะผืนนี้สวยนะคะคุณลูกค้าโดดเด่นนะคะ เป็นลายกระแสปีนะจ๊ะกระแสปี สวยนะคะ จะนุ่งฝั่งนี้ลงก็ได้นะคะคุณลูกค้า เชิงสวยนะคะคุณลูกค้า ขวัญแนะนำให้คุณลูกค้าในราคา 1,850 บาทนะจ๊ะ ราคาเบาๆนะคะ อาบน้ำยาให้นะคะ แล้วก็ส่งนะคะคุณลูกค้า จะมาชมผืนที่11 10ผืนนี้เป็นผืนที่11มาชมผืนที่12นะคะต่อเลยนะคะ ที่ขวัญหยิบยกมานะคะฝากคุณลูกค้านะคะ ฝากคุณลูกค้าให้พิจารณาดูนะคะผ้าของขวัญนะคะเป็นผ้าของกลุ่มทอนะคะเป็นผ้าของชุมชนนะคะขวัญก็อยากแนะนำให้คุณลูกค้านะคะได้ช่วยอุดหนุนขวัญนะคะเพื่อที่จะได้กระจายรายได้ต่อสู่ชุมชนนะคะ จ้ามาชมผืนนี้นะคะออกเป็น โทนสีน้ำเงินนะคะตรงกลางจะเป็นน้ำเงินนะคะลายดอกเหลืองนะคะคุณลูกค้า เป็นดอกดาวเรืองนะคะดอกดาวเรืองนะคะดอกเหลืองนะคะคุณลูกค้าตรงพื้นตรงกลางนี่จะเป็นดอกเป็นลายเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะเชิงจะเป็นโทนสีแดงนะคะคุณลูกค้า เชิงล่างเชิงบนนะคะสวยโดดเด่นมากเลยจ้า นี่นะคะ ถ้าเทียบกับตัวนะคะจะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า เป็นงานที่มัดลายยากนะคะคุณลูกค้าทุกผืนมัดลายยากทุกผืนนะคะ สนใจสอบถามมาได้นะคะ เบอร์โทร 0898475361 นะจ๊ะ วันนี้ขวัญพูดเบาๆนะคะ คุณลูกค้า ได้ยินไหมคะ ได้ยิน น่าจะได้ยินเนาะ เพราะว่า มันเงียบๆอยู่เนาะ มันเงียบ ก็พูดเบาๆ มันไม่ได้ยินมีเสียงรถวิ่งผ่านนะคะ ขวัญก็แนะนำในราคาเบาๆเหมือนกัน เสียงพูดของขวัญก็เบาๆเหมือนกัน ก็แนะนำในราคาเบาๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,850 บาท ราคาที่คุณลูกค้านะคะ จับต้องได้นะจ๊ะ เป็นงานที่เนื้อสวยนะคะ ขวัญอาบน้ำยาให้แล้วนะคะ อาบน้ำยาให้พร้อมส่งเลยนะคะ จ้ามาชมเป็นผืนที่ 13 นะคะ คุณลูกค้า ผืนที่ 13 นะคะ ผ้าเนื้อสวยมากอีพาถ่าย <laughs> สปวดละออสปวดทวนเนี่ย น้ำหนักผ้านะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ น้ำหนักผ้านะคะนี่ นี่ขวัญให้ชมนะคะ สวยจังเลยน่ะ เป็นผืนที่ 13 นะคะ คุณลูกค้า งานเนื้อสวยมากเลยนะคะ ลายดอกกระเจียวนะคะ คุณลูกค้า สนใจก็สอบถามมาได้นะจ๊ะ เบอร์โทร 0898475361 นะคะ ทุกผืนสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะจ๊ะ ขอบอก ขวัญแนะนำในวันนี้ในราคาเบาๆนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 1,850 บาทนะคะ เบาๆเลยนะคะ คุณลูกค้า จ้า มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้า วันนี้ขวัญแนะนำไป 13 ผืนนะคะ จ้า วันนี้ขวัญแนะนำทั้งหมด 13 ผืนนะคะ ฝากคุณแม่ๆ ฝากคุณลูกค้า ฝากน้องๆนะคะ พิจารณาดูนะคะว่าผืนที่ขวัญแนะนำไป ผืนไหนถูกใจก็โทรหาขวัญได้นะคะ ก็วันนี้ขวัญอวยพรให้ตัวเองนะคะ ขอให้ขวัญขายดิบขายดีนะจ๊ะ คุณลูกค้าก็อุดหนุนขวัญเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนขวัญนะคะ วันนี้ขวัญสวัสดีนะคะ